ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่ารุกขสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายต้นไม้สี่ชนิดนี้คือหนึ่ง ต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมสองต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมสามต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมสี่ต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมภิกษุทั้งหลายในทำนองเดียวกันบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้สี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลกคือหนึ่ง บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมสองบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมสามบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมสี่บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมบุคคลบางคนในโลกนี้ก็เหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามแม้บริษัทของเขาก็เป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างนี้แลเรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่าเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามแต่บริษัทของเขาเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างนี้แลเรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่าเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้เปลี่ยนผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม แต่บริษัทของเขาเป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างนี้แลเรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่าเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมแม้บริษัทของเขาก็เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างนี้แล เรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่า เหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อม ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งร้อยเก้า หน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รู้พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา และนำเอาไปประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปนั่นเอง เจริญพร